안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ในตอนนี้ชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆของทั้งสองวงเนี่ยกำลังพูดถึงกันอยู่นั่นก็คือ IVE แล้วก็ Blackpink นั่นเองนะครับเพราะว่ามีงานแฟนมีตติ้งคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของสาวๆวง IVE นั้นนะครับหรือว่า Prom Queen สาวๆวง IVE เนี่ยก็ได้เปิดเพลง PINK VENOM ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย แล้วก็ได้มีการมาเต้นด้วยกันด้วยนะครับ ซึ่ง wonyoung เนี่ยได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลย ว่าน้องเนี่ยมีการเต้นเพลง PINK VENOM นะครับ เก็บทุกท่าเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกเม็ด เหมือนกับว่าซ้อมมา เหมือนกับว่าเต้นเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว แถมแฟนๆของ IVE นะครับถึงกับออกมาบอกเลยว่าในบรรดาเพลงที่สาวๆวง IVE เนี่ยนำมาเปิดในช่วงคอนเสิร์ตครั้งนี้ เป็นเพียงเพลงเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ PINK VENOM นะครับที่ wonyoung นั้นรู้จักท่าเต้น แล้วก็สามารถเต้นได้ตั้งแต่ต้นจนจบเพลง ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่า wonyoung กับ PINK VENOM เนี่ยก็ดูเข้ากันดีเหมือนกัน แถมที่สำคัญนั้นดูเหมือนว่า wonyoung จะชอบเพลงนี้มากๆเอาซะด้วย น่าจะเปิดฟังบ่อยแล้วก็เต้นตามบ่อยเลยนะครับ เพราะว่าจากที่ดูคลิปแล้วเนี่ยท่าเต้นแต่ละอย่างคือแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะจริงๆ ทั้งองศาทั้งจริตทั้ง inner และ wonyoung เองเนี่ยก็น่าจะชอบเพลงนี้มากๆจริงๆนะครับ ถ้าเต้นได้ขนาดนี้ร้องตามได้ขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเป็นแฟนคลับ Blackpink ตัวยงอีกคนหนึ่งเลย คลิปเต้นเพลง PINK VENOM ของ wonyoung ใน Twitter นั้นนะครับ แฟนๆเนี่ยแชร์ต่อกันแล้วก็มีคนเข้ามาดูนี่ยอดวิวในตอนนี้ก็ สามแสน กว่ากันแล้วกับ PINK VENOM ในเวอร์ชั่นของ wonyoung นะครับก็จะได้ feel อีกแบบได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลย เหมือนที่หลายๆคนพูดไว้เลยนะครับว่า Blackpink เนี่ยเป็นวงไอดอลที่เป็นไอดอลของไอดอลรุ่นน้องอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มายืนยันแล้วก็มาพิสูจน์แล้ว ขนาด wonyoung นะครับยังชอบ PINK VENOM เลย และแฟนๆคนอื่นๆรวมไปถึงไอดอลคนอื่นเนี่ยก็น่าจะชอบเพลงนี้มากๆอยู่เหมือนกันใครที่เป็นแฟนคลับของ wonyoung แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Blackpink นะครับดีใจกันหรือเปล่ากับโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้กับการเต้น PINK VENOM ที่เป๊ะมากๆ เป๊ะทุกองศาของ wonyoung จากวง IVE นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย member คนอื่นๆใน IVE เนี่ยก็เต้นได้ร้องได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยโฟกัสไปที่ wonyoung เป็นส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเต้นจริงร้องจริงแล้วก็เป๊ะมากๆนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวสุดประทับใจสุดน่ารักนี้ระหว่างรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องร่วมวงการ k-pop นะครับ Blackpink แล้วก็ IVE นั่นเอง กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง